เรามาช่วงนี้กับพี่รับขับข่าวนะคะต้องบอกว่าภัยการเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่านี่ค่ะพี่มิตรไม่ใช่มิตรภาพมิจฉาชีพมันมากซะเหลือกเกินแล้วก็กล้นลวงเนี่ยออกมาหลากหลายรูปแบบแต่เราจะมีวิธีการป้องกันแล้วก็เตรียมการรับมือนะคะโดยวันนี้ค่ะเราจะได้รับเกียรติพูดคุยนะคะกับท่านถัดลาเผาเทืองทองนะคะผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้นะคะตอนนี้อยู่ในรายการแล้วค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
มิจฉาชีพ อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผอ.บอกว่ากดตึ้งเปลี่ยนโหมดก่อน
เปลี่ยนภาษาก่อน <laughs> เปลี่ยนสำเนียงนิดนึง
เป็นภาษา
<laughs> ถูกต้องเดี๋ยวก่อนอื่นค่ะขอถามผอ.ก่อนเลยว่าภาพรวมสถานการณ์ภัยการเงินในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ครับถ้าตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงหลายปีก่อนนะ2-3 ปีก่อนที่เราพบว่ามันก็มีเรื่องของการถูกหลอกมีแก๊ง call center อะไรที่มันค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
ก็จนประมาณสักเดือนประมาณมีนา 2565 เนี่ยก็คือทางตำรวจเนี่ยก็มีการจัดตั้งศูนย์บริหารการรับความการแจ้งความทางออนไลน์ขึ้นนะครับเพื่อเก็บประมวลตัวเลขต่างๆนะครับ
ค่ะ
ของเรื่องภัยออนไลน์นะครับซึ่งทางจนถึงวันนี้ก็ประมาณเดือนกันยานะที่เขามีตัวเลข 2567 เนี่ยก็คือมีการแจ้งความแล้วประมาณ 670,000 กว่าคดีนะครั
โอ้โ
โอ้โ
บซึ่ง
ห
ห
เยอะมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือความเสียหายของมันที่เป็นตัวเงินเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ประมาณ 72,000 ล้านบาทนะครับตรงนี้มันค่อนข้างสูงนะครับก็เป็นตัวเลขที่เราพอเราเห็นแล้วเราก็ต้องลงมาดูว่ามันมาจากตรงไหนบ้างนะครับซึ่งในภาพรวมของการรับแจ้งความเนี่ยมันก็มีคดีต่างๆที่ประชาชนเขาแจ้งเข้ามาเช่นซื้อของไม่ได้ของซื้อของไม่ตรงปกนะครับอะไรต่างๆนานาถูกหลอกให้ทำโน่นทำนี่แต่ก็ก้อนใหญ่จริงๆก็คือเรื่องของพวกแก๊ง
อืม
call center ที่แบบ
ครับ
โทรเข้ามาแล้วก็ชวนเราไปหล่อกโน่นขู่เราว่าให้เรากลัวแล้วเราต้องโอนเงินหรือแกล้งเป็นหน่วยงานรัฐอะไรพวกนั้นนะครับ
ใช อืม
ซึ่งถ้าเราดูในภาพทั้งหมดของจำนวนเนี่ยนะครับว่าไอ้พวกหลอกพวกได้ของไม่ตรงปกอ่ะมัน
ค่ะ
มีประมาณสัก 320,000 คดีด้วยกันนะครับแต่จำนวนเงินที่แบบไอ้ซื้อของแบบไม่ตรงปกอ่ะมันน้อยนะครับประมาณแต่กี้ที่เราพูดกันว่า
อืม
70,000 กว่า 72,000 ล้านนะครับมันประมาณสัก
72,000 กว่าล้านอืม
10% เนี่ยมันคือ
อืม
พวกได้ของไม่ตรงปกแต่ไอ้
อ่า
90% หรือกว่านั้นนิดนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของแก๊ง call center เลยถูก
อืม
หลอกให้ลงทุนโทรมาแบบขู่ว่าเป็นตำรวจโน่นนี่นั่นท่านบัญ่ชีถู
อ่า ใช
ครับ
กเป็นบัญชีม้าท่านต้องไปโน่นนี่นะเอาเงินไปให้เขาก่อนแล้วก็ถึงจะปลดล็อก ตรงนั้นได้นะครับซึ่งตรงนั้นก็คือเป็นที่มาว่าการที่ว่ามิจฉาชีพจะได้เงินของเราไปมันก็ต้องมีบัญชี
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ใช้บัญชีเหล่านั้นมิจฉาชีพถ้าผมเป็นมิจฉาชีพผมคงไม่เอาตัวเองเอาชื่อตัวเอง
อืม
ใช
เข้าไปบอก
เอาบัญชีตัวเองไป
่
นะครับ
เออ
มันก็ต้องไปหาบัญชีที่เป็นของคนอื่นนะครับชื่อคนอื่นแล้วก็คงต้องใช้หลายๆบัญชีเพราะว่า
คนอื่น อืม
อืม
โอนจากตัวนี้ไปตรงนั้นไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้ ตามตัวยากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ตรงบัญชีที่เอามาใช้ก่อการกระทำอาชญากรรมพวกนี้หรือเราเรียกสั้นๆอย่างที่เราเรียกกันคือบัญชีม้า
อ่
อืมครับ
นะครับเพราะไอ้บัญชีม้าเนี่ยก็คือตัวการที่อุปกรณ์สำคัญส่วนหนึ่งที่มิจฉาชีพใช้หรือพวกอาชญากรใช้ในการกระทำความผิดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือ
า ใช่
เรียกว่าตำรวจก็เลยพวกเราเนี่ยก็เลยต้องสนธิกำลังกันหรือว่าทำงานร่วมกันเพื่อ หยุดยั้งตรงนี้จัดการกับเรื่องบัญชีม้าอย่างที่หัวข้อเรื่องที่เราคุยกันนะครับ
ใช่ครับทีนี้อย่างที่รู้คือบัญชีม้าเนี่ยบางคนถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้า
อืม
ครับ
นะครับแล้วพอบัญชีม้าปุ๊บหลายๆคนก็โอนเงินเข้ามาซึ่งบัญชี
ค่ะ
ครับ
ม้าเนี่ยเรามีวิธีการรับมือยังไงครับของแบงก์ชาติแล้วก็หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้อง
อ๋อครับคือหลังจากที่เราพบว่าเนี่ยจริงว่าบัญชีม้าก็คงไม่ใช่เรื่องใหม่นะพวกมิจฉาชีพก็ทำกันอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
แต่การที่มันมี call center หรือมีการทำเป็นเครือข่ายแบบแล้วก็มีการที่เราใช้เทคโนโลยีในการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยการโอนการอะไรมันก็เลยง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือการจัดการบัญชีม้าเดิมที่ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราได้ยกระดับให้มันเข้มข้นขึ้นนะครับรวมถึงว่าทางหน่วยงานภาครัฐตั้งไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพวกกรมสืบสวนคดีพิเศษ
ค่ะ
DSI นะครับกสทช.ซึ่งท่านก็ทำเรื่องของโทรคมนาคมนะครับท่านกำกับดูแลพวกโทรศัพท์มือถือนะครับก็ปปง.ก็ดูเรื่องฟอกเงินดูเรื่องพวก
อืม
ปราบปรามพวกภัยต่างๆพวกนั้นนะครับก็มาคุยกันแล้วก็ออกเป็นพรก.นะครับชื่อมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปี 2566 ซึ่งเร็วๆนี้เองนะปีที่แล้วซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้เรามีอำนาจนะครับทางหน่วยงานรัฐเนี่ยมีสามารถร่วมมือกันนะครับจัดการเรื่องนี้ได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของการที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดโทษนะใครก็ตามเนี่ย
ครับ
เรียกว่าเปิดขายให้เช่าให้ยืมบัญชีมาอย่างที่
อืม
อ่า
เราคุยกันนะถ้าสมมุติผมไปเปิดบัญชีแล้วก็ขายให้คุณน้องปาล์มเนี่ยเพื่อไปทำความผิดเนี่ยผมก็มีความผิดคุณน้องปาล์มก็มีความผิดด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดผมให้ยืมบัญชีผมไปเนี่ยก็จำคุก <laughs> มีโทษจำคุกด้วยนะ
มีโทษจำคุกอีก
โอ้โห
และ3 ปีนะครับแล้วก็ปรับ300,000 บาทนะครับหรือโดนทั้งจำทั้งปรับนะเป็นโทษที่แรงตามพรก.นี่คือให้สามารถลงโทษได้มันก็
อืม ค่ะ
มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะครับหรือแค่เป็นการที่แบบเป็นนายหน้าไปหาบัญชีมาให้นี่ก็โดนลงโทษได้เหมือนกันนะครับโดนเหมือนกันจำคุก
ครับ โดนเหมือนกัน
2-5 ปีแล้วก็ปรับประมาณ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นผลจากตัวพรก.ที่เราพูดกันว่าพอออกมาปุ๊บก็สามารถจัดการได้มากขึ้น step ต่อมาก็คือตัวพรก.นี่ก็ให้เรียกว่าอำนาจในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นะครับ
ค่ะ
หรือที่เราเรียกว่า AOC นะครับเขาย่อมาจาก Anti Online Scam
ครับ
นะครับ Operation Center นี่ชื่อมันยาวนิดนึงแต่เรียกย่อๆว่า
อืม
AOC
AOC
นะครับหรือถ้าเกิดที่เขาโฆษณากันก็คือ 1441 นะครับ
AOC 1441
อ๋อสายด่วน
1441 ถ้าเกิดท่านถูกหลอกโดยมิจฉาชีพนะครับหรือว่าท่านตกเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถติดต่อที่เบอร์
ครับ
1441 ได้นะครับทางนั้นก็คือตรงพรก.นี่ก็ให้โอกาสที่เรา
อืม
เรียกว่ามีโครงสร้างที่สามารถรับมือกับพวกบัญชีม้าได้ดีขึ้นนะครับถัดมาก็เป็นเรื่องของการที่
ค่ะ
ภาคธนาคารนะครับต้องจัดให้มีระบบในการ ติดตามข้อมูลนะครับเช่นเรื่องของบัญชีเส้นทางเดินเงินนะ
อืม ค่ะ
อืม
เรียกภาษาฝรั่งเนี่ยมันก็เรียกว่า Central Fraud Registry หรือว่าเป็นการบันทึกแบบ รายละเอียดของธุรกรรมที่เขาเดินไปเดินมานะครับอย่างแบงก์จริงๆเขาสามารถรู้ได้ว่าบัญชีมันเดินจากตรงนี้ไปตรงนั้นตรงนี้นะครับโอนจากบัญชีนั้นไปบัญชีนี้แต่ที่ผ่านมามันแบงก์ใครแบงก์มันไม่ได้เอามา
อืม อืม ค่ะ
อืม
รวมกัน
อ่า
นะครับตอนนี้คือเราเอาข้อมูลมาดูด้วยกันเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการเคลื่อนไหวจากตรงนั้นไปตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถติดตามเงินหรือว่าติดตามเส้นทางเดินเงินของมิจฉาชีพได้ดีขึ้นนะครับตรงนั้นมัน
อื ม
ก็จะเป็นหน้าที่ที่ ตรงเขาเรียกว่า CFR Central Fraud Registry นะครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยมีบทบาทเข้ามาทำให้เราสามารถอายัดบัญชีที่เราคิดว่าเป็นบัญชีม้าได้เพราะเรามีข้อมูลแล้วตอนนี้นะครับรวมถึงติดตามเอาเงินมาคืนให้กับผู้ที่เสียหายได้นะเพราะเรารู้ว่าเงินถูกโอนไปที่ไหนนะครับอันนี้ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ
อืม ค่ะ
การจัดการบัญชีม้านะครับ
ค่ะ
เดิมทีเราจัดการบัญชีแบบเป็นรายบัญชีเช่นสมมุติเรารู้ว่าบัญชี123เนี่ยนะครับเป็นบัญชีม้าเราก็จัดการแค่บัญชีเลขที่123เท่านั้น
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้เราสามารถจัดการ บัญชีได้เป็นรายบุคคลเช่นสมมุติว่าบัญชี123เหมือนเดิมเนี่ยแต่เจ้าของคือนายกอไก่นะ
ค่ะ
อืม
ครับอันเนี้ยถ้าเรารู้ว่า1 3เป็นของนายกอไก่บัญชีอื่นของนายกอไก่ก็จะสามารถถูกอายัดระงับการใช้ได้เหมือนกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับด้วยโครงสร้างที่เราพูดถึงว่าเรามี
อ่า
ค่ะ
ข้อมูลและเราสามารถติดตามได้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับแบงค์ร่วมมือกันตำรวจร่วมมือกันนะครับก็ทำให้สามารถจัดการเป็นรายบุคคลได้เพราะฉะนั้น
อืม
มันจะเรียกว่า สามารถมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตรงนั้น
อืม
อืมค่ะทีนี้ผอทราบมาว่าในส่วนของการจัดการปัญหาบัญชีม้าเนี่ยตอนนี้มันแบ่งเป็นแบบระดับด้วย
ครับ
ครับ
อ่า
ตอนนี้มีกี่ระดับยังไงคะ
ใช่ครับ เพราะว่าก็เหมือนหลายๆเรื่องคือว่ามันมีความ ยังมีบางส่วนที่อาจจะยังไม่ชัดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ส่วนที่ชัดแล้วนะครับแต่อย่างที่เรียกว่าบัญชีไหนที่เอาไปใช้ในการกระทำความผิดแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสีดำเรียกม้าดำ
อ่า ครับ
เอามา
ม้าดำ
นะครับ
ดำ
อันนี้คือชัดเจนแล้วว่า
อันนี้ก็ใช่ครับถือว่าทางหน่วยงานรัฐก็จะประกาศออกมาว่าบัญชีนี้
อืม
เป็นบัญชี
คือเป็นบัญชีที่ต้องอายัดนะครับซึ่ง
อืม
อ๋อ
แบงก์ก็มีหน้าที่ที่สมมติว่าเขาประกาศรายชื่อออกมานะครับก็จะต้องดำเนินการภายใน2วันในการ
ค่ะ
อืม
ที่จะอายัดบัญชีเหล่านั้นไว้นะครับไม่ให้ทำธุรกรรมอะไรเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นม้าสีดำ
ครับ
นะครับต่อมาก็เป็นม้าสีเทาซึ่งอาจจะดูน้ำหนักเบากว่าหน่อยหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเช่นในส่วนของแบงก์เนี่ยก็จะเริ่มเห็นพฤติกรรมเริ่มมีการ report เข้ามาเริ่มมีการรายงานเข้ามาในระบบ CFR ตะกี้ที่เราพูดกันนะครับก็คือระบบกลางของธนาคารที่เขาเอาข้อมูลมารวมกัน
อืม
รวมกันครับ
นะครับทำให้เห็นว่ามันมีเริ่มมีพฤติกรรมที่มัน ไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับตรงนั้นนะใช่นะ
สุ่มเสี่ยงแล้วนะ
เออ
ครับหรือมีคนโทรเข้ามาที่1441เบอร์ตะกี้ที่เราบอกนะว่าเขาถูกหลอกให้โอนเงินไปที่บัญชีนี้นะไอตัวตรงนี้ก็จะเอามาเป็นข้อมูลในการที่บอกว่า
ค่ะ อืม
เป็นม้าสีเทาหรือไม่นะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่ากับสีดำตะกี้ที่มันชัดและประกาศชื่อกันออกไปเลย
อืม
นะตรงส่วนที่เป็นสีเทาๆเนี่ยก็ แล้วเบื้องต้นก็ถูกอายัดก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ถ้าท่านไปเคลียร์ได้ไปอะไรได้เนี่ยก็สามารถ
เปิดกลับมาได้
ไป
อืม
คุยไปเคลียร์แล้วก็เปิดบัญชีกลับมาได้นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนที่เป็นม้าสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ระบบภายในของแบงก์เองนะครับซึ่ง ถามว่าแบงก์รู้ไหมว่ามันมีความผิดปกติเดี๋ยวนี้แบงก์ก็มี AI เหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เช่นพวกรายการที่มีเข้าออกทีๆเลยเป็นบัญชีบุคคลของพวกเราเนี่ย
อืม
อืม
ทำไมอยู่ๆมันผิดปกติมีเดี๋ยวก็มีเงินเข้าแล้วก็สักพักก็มีเกินโอนไปที่อื่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น
อืม
อืม
ก้อนใหญ่ๆมีตลอดเวลาไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่แม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นบัญชีที่เขาน่าสงสัยไว้ก่อนก็เป็นเรียกว่าม้าสีน้ำตาลนะครับอันนี้
ค่ะ
อ่า
แต่ส่วนม้าสีน้ำตาลนี่อาจจะยังพอทำอะไรได้หน่อยนะครับก็ยังไปเปิดบัญชีใหม่ได้อะไรได้นะครับแต่สุดท้ายถ้าเกิดเขาทำความผิดจริงก็คงยกระดับไปเรื่อยๆอันนั้น
ค่ะ อืมก็กลายเป็นม้าเทาเป็น
นะครับ ซึ่ง
มาดำไป
ม้าดำไปก็ได้
ใช่นะครับ
เรื่อยๆเนาะทีนี้หลายๆคนก็กังวลว่า
ครับ
ถ้าเราจะไปเปิดบัญชีใหม่ทีเนี้ยมันจะยากขึ้นกว่าเดิมไหมทีนี้ผอ
อ๋อการเปิดบัญชีใหม่จริงๆก็ถามว่าถ้าเราไม่ได้ตกเป็นบัญชีต่างๆเนี่ยนะไม่ได้มีรายชื่อเดียวการเปิดบัญชีไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่าเราก็คงต้องจริงๆเรื่องของความยากง่ายเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นประโยชน์กับเราด้วยถ้าเปิดง่ายเกินไปใครก็ไล่เอาใครก็ได้เอาเอกสารเราปลอมเป็นเราไปเปิดเนี่ยมันก็ไม่โอเคนะครับ
อืม
อืม
แต่การที่เปิดบัญชีตอนนี้ถามว่ามันเรียกว่าไม่ได้ยากแต่ปลอดภัยมากขึ้นเนี่ยนะใช้คำว่าปลอดภัยเพราะว่าต้องมีการยืนยันตัวตน
ค่ะ
มีการเอาบัตรประชาชนไปนะมีการบันทึกใบหน้าอะไรของเราเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ จะบอกว่าการเปิดบัญชีมันปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะแบงก์เองก็มีขั้นตอนมีกระบวนการที่ทำให้แน่ใจว่า
ค่ะ อืม
คนที่มาเนี่ยเป็นคุณนุ้ยเป็นคุณปาล์มจริงๆนะครับอาจจะเป็นแบบนั้นนะฮะ
อืม
ส่วนที่
อืม
เรียกว่านอกจากเรื่องของการที่จะเปิดบัญชียากแล้วนะครับไม่ใช่ยากการเปิดบัญชีมันจะต้องปลอดภัยมากขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คงมีเรื่องของกระบวนการต่างๆที่ใช้ในการโอนเงินนะครับอย่างที่เรา
อ่า
ผมมั่นใจว่าทุกท่านก็คงรู้ดีนะว่าเมื่อเปิดบัญชีแล้วการที่เราจะทำธุรกรรมแบงก์ก็ต้องให้เราลงทะเบียน
ใช
สำหรับ
อ่า
่
ไปเปิดใช้บริการ mobile banking นะครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะยากขึ้นนิดนึงตรงนั้น ที่ทำให้ มั่นใจว่าคุณขอใช้จริงๆนะครับในการโอนไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็มีระบบการที่ต้องใส่อย่างที่เห็นก็คือบางทีมี
อืม
password เนอะ
มา
ใช่
ก่อนทำธุรกรรมหรือสแกนใบหน้านะครับอะไรพวกนั้นนะครับ
บางทีอาจจะสแกนหน้าก็ได้ อืม
ประมาณนั้นนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้บริการว่ามันไม่น่าจะมีใครที่จะมาทำได้ถ้าเราไม่กดให้เขาเอง
ค่ะ
เออ
อ๋อแล้วทีนี้ถ้าหากว่าในกรณีที่เราสงสัยว่าบัญชีของเราเนี่ยค่ะอาจจะถูกนำไปเป็นบัญชีม้าโดยที่
นะครับ
<laughs> เออ
เราเนี่ยไม่ได้รู้ตัวในส่วนนี้ค่ะผอค่ะเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ครับเบื้องต้นก่อนตะกี้ที่ตะกี้ ทางคุณนุ้ยกับคุณปาล์มถามผมก็คือว่าเปิดบัญชีมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
ใช่ใช่
ครับ
คือเราต้องไปด้วยตัวเองมีบัตรประชาชนไปเสียบ
ถูกต้อง
แบงก์ก็จะถามคำถามแล้วท่านเปิดบัญชีอะไรเอาไว้ใช้ทำอะไรรับเงินเดือนหรือเปล่าอะไรอย่าง
อืม
อืมอืม
นี้นะครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะถามว่า มัน ถูกหลอกแบบเอาบัญชีไปโดยที่เราไม่รู้ตัวมันค่อนข้างยากนิดนึง
อ่า
อ่าครับ
นะครับต้องให้ความเชื่อมั่นตรงนี้
มันใช่เหรอ
มัน
เออ
ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เรียกว่ามันอาจจะ
เขาให้ตังม
ให้ตัง
ถูก
า
มาก็ไม่ได้
จ้างให้ไปเปิดอย่างนี้
ใช่
<laughs> คือ
นะ
เดี๋ยวนี้ก็พูดง่ายๆเลยว่าเดี๋ยวนี้ถูกจ้างให้ไปเปิดบัญชี
ว่าไม่ได้ ครับ ครับ
อืม
เยอะมาก
ซึ่งตะกี้เนี่ยโยงกลับไปว่าโทษที่โดนเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก
อืม
สมมติว่า 3,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายถ้าเกิดโยงกลับมาว่าท่านเป็นบัญชีม้า
อืม เป็นแสน
เออติดคุกอีก3
ติดคุก
ปี
ติดคุกด้วยนะครับ
เออ
<laughs> ไม่ไหว
อันนั้นก็ นะครับเพราะฉะนั้นคือตรงนี้คืออย่าไปวุ่นกับมันอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับหรือถ้าเกิดขยับไปนิดนึงก็คืออย่าไปเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้เขาเอาไป
อืม ค่ะ
อืม
ใช้ได้หรือให้ยืมบัตรประชาชนไปอย่างเงี้ยบางทีแบบหน้าตาจะใกล้ๆกันเนอะมันบัตรภาพบัตรประชาชนอาจจะไม่ค่อยชัดมากอะไรมาก
อืม
ใกล้เคียงกันอย่าให้เขาเอาบัตรประชาชนเราไปใช้เพราะเปิดบัญชีก็ต้องใช้บัตรประชาชนนะ
ใช
อืม
ครับอัน่นี้ก็คือถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะครับ
อืม
แต่ทีนี้คือก็ต้องเตือนกันอันนี้ผมคิดว่าต้องย้ำกันว่าเพราะว่าอาจจะอย่างที่เราคุยกันว่ามีคนที่ยังไม่เข้าใจถึงโทษของมัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความผิดที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากผ่านทางรายการด้วยว่าเราอย่าไป ร่วมมือกับพวกมิจฉาชีพนะครับ
อืม
อันนี้ในเรื่องของเปิด
โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุไหมคะเหมือนบางทีเขาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องแบบเนี้ยแล้วจู่ๆ
อืม
ครับ
บางทีคนเข้าไปปุ๊บอ้าวย่ายย่ายเอาบัญชีเอาบัญชีดีอะไรแบบเนี้ย
อะไรลูกว่าปื้อไหม
ถูกต้องนะครับคือจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของเงินเงินทองทองนะผมว่าหลายๆเรื่องเนี่ยคือการรับสิทธิ์จากทางราชการอะไรพวกนี้มันก็ด้วยคือเราอย่าไปให้เขา
อืม
เอาเข้าถึงข้อมูล
ค่ะ
อืม
ส่วนบุคคลของเรานะครับว่ามันอันตรายนะครับในทุกๆ
อืม
อืม
เรื่องนะครับ
อืม
อืมเน้นย้ำไว้
อันนี้ก็มีใช่อันนี้ก็มีมาตรการจัดการกับพวกบัญชีม้าแล้วทีนี้ภัยทางการเงินมันมีหลายรูปแบบครับเรามีมาตรการในการจัดการอื่นๆอีกไหมครับผอ
ใช่ ครับ คือต้องบอกว่าจริงๆถ้ามองในแง่ของการที่จะทำให้ภัยทางการเงินเนี่ยมันเรียกว่าอยู่ในการจัดการได้ควบคุมได้นะผมก็มีหลายมิติซึ่งในส่วนของแบงก์ชาติเองเนี่ยนะครับเรากำกับดูแลสถาบันการเงินเนี่ย
อืม
เราก็ นอกเหนือจากที่เราพูดถึงเรื่องมาตรการที่มีทั้งบอกให้แบงก์ต้องใช้สแกนใบหน้าใส่พินโค้ดนะครับ
อ่า
ค่ะ
รวมถึงตอนหลังเราก็มีเรื่องโอนเงินเนี่ยถ้าเกิดเกิน 50,000 บาท
อืม
นะครับก็จะต้องให้สแกนใบหน้าด้วย
สแกนใบหน้า
อืม
ซึ่งก็จะมีความ
ใช่
ซ้อนเรียกว่าทำให้มันการโอนจำนวนก้อนใหญ่ๆมันไม่ได้ทำได้ง่ายนะครับ
ถูกต้อง
อืม
ตรงนี้ก็เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยกับลูกค้าของแบงค์นะครับถัดมานะครับเนื่องจากบางทีใน 50,000 มันดูจะเหมือนเยอะไป
ครับ
สำหรับคนบางคนเนอะอันนี้เขาไม่ได้มีเยอะ
อืม
ทยอยโอนทีละนิดสิ
อืม
มันก็สามารถนะครับแบงค์เนี่ยก็จะทยอยปรับยกระดับมาตรการขึ้นมาอีกนะครับเช่นสามารถปรับจาก
อืม
50,000 ลงมาเหลือ 10,000 หรือ 20,000 ก็ได้
อืม
อ๋อ
นะครับแล้วการที่จะแก้กลับจากสมมุติว่าเราก็อาจจะมองว่าผมต่อให้ผมลดลงมาแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้สามารถ เรียกว่าหลอกให้ ประชาชนแก้ตัว วงเงินได้เองอีกเพราะ
ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันอยู่ในสิ่งที่ทำได้ในแอปอยู่แล้ว
อืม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 
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าต่อไปลักษณะนี้เขาจะ
่
ลดลงมาได้แต่การเพิ่มกลับไปหรือเพิ่มเป็น 50,000 เป็นแสนเนี่ย ต้องไปทำที่แบงก์
อ
อ๋
มันก็จะแบบยาก
ืม
อ
ขึ้นลำบากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดว่าเราไม่อยากเสียหายมากกว่านี้และ
ค่ะ
เราแบบแค่หมื่นเดียวก็พอเราก็เซตลงมาไม่ใช่ 50,000 เราเซตมา10,000ให้สแกนใบหน้าก็ได้นะครับแต่การปลดล็อกก็ต้องไปที่แบงก์ก็จะเป็นมาตรการที่เข้มข้นขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
อืม อืม
หรือบางทีเนี่ยในส่วนที่ เป็นเรื่องของจะล็อกเงินไว้เลยก็ได้
ครับ
แต่ก่อนเราอาจจะมีว่าทำธุรกรรมต่อวันได้เท่านั้นเท่านี้เนาะพอเรา เซตของเราเองเนี่ยให้มันต่ำลง การแก้ไขก็ต้องไปแก้ที่สาขาเหมือนเดิมอีก
ครับ
เนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่โจรไม่สามารถมิจฉาชีพไม่สามารถไปบอกเราว่าถ้าพี่โอนมาได้พี่เข้าตรงนั้นนะกดตรงนี้แล้วก็เพิ่มวงเงินในการโอนให้เขาเนี่ย
อืม ใช่
อันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ยากขึ้นนะครับ
อืม
แต่2เรื่องนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ แบงก์จะทยอยทำออกมาให้ในช่วงปลายปี 2567 นี้นะครับ Q4 ประมาณ
อืม
อืม
ไตรมาส 4 นี้นะครับ
อืม
เออจะได้เป็นการวิธีการป้องกันอีกทางหนึ่ง
ใช่
ก็ช่วยให้ประชาชนมีทางเลือกที่จะแบบถ้าเราอยาก
ด้วย
ไม่อยากให้แบบคือเราอาจจะเป็นคนเชื่อง่ายอะไรเงี้ย
ใช่
คนมาขอตังค์เรา
ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อ
เออ
เราก็สามารถเซตไว้แล้วมันทำให้มันยากเนี่ยเราไม่
อืม
เออ
เผลอง่ายๆอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ
ถูกต้องมันจะมีวิธีการตั้งอยู่ว่าเอาวงเงินวันหนึ่งคุณจะต้องโอนเท่าไหร่ไม่ให้เกินเท่า
อ่า
ใช่
ไหร่
กดได้ไม่เกินกี่ครั้งต่อวันหรืออะไรอย่าง
เออ
ใช่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ที่
เงี้ยเนาะ
อืม
ผ่านมาอย่างที่ว่านะเรายังแก้เซตเองแล้วก็แก้เองแต่มิจฉาชีพมันเก่งมันก็คุยคุณตาคุณยายโน่นนั่นงั้นไปกดแก้เอาเองเงี้ย
อ๋อ อืม
มันก็ตอนนี้เลยยากขึ้นสำหรับคนที่จะกระทำความผิดนะครับ
ค่ะก็คือส่วนใหญ่เขาจะใช้ในส่วนของผู้สูงอายุเป็นหลัก
อีกครับ
อืม
หรือว่าใครก็ตามที่คิดว่าแบบเราแบบใจอ่อน
เชื่อคนง่ายเออ
เชื่อคนง่ายนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้มัน เรียกว่าเข้มข้นขึ้นได้ก็คือเรื่องของสมมติว่าผมว่าอันนี้ก็พูดกันขำๆนิดนึงเนอะสมมติ
ค่ะ
อ่า
ว่าผมมีภรรยาผมสามารถให้ภรรยาเนี่ยเป็นคนอนุมัติหลังจากที่ผมกดแล้ว
ครับ
อ๋
อ่
เช่นสมมติ
อ
า
จะไปซื้อ เรียกว่าโอนเงิน 50,000 บาทแต่บอ
อ่ะ
อ่า
กว่า ผมกดคนเดียว
ต้องผ่านการอนุมัติจากภรรยาก่อน
มือที่สองต้องเรียกมือที่สองอันนี้ก็จะช่วยให้แบบว่าโอเคการทำด้วยมีคนช่วยสอบทานให้
อ่า อ่าอ่าอ่า อ
อ
เช่นเอ้ยืพี่
ืม
ม
จะโอนไปทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
โทรมาถามก่อนเอ๊ะทำอะไรนะ
เพราะบ่อยใช่เพราะบ่อยครั้งอาการหลอกก็คือว่ามิจฉาชีพมักจะบอกเราแบบคล้ายๆเฮ้ยอย่าไปบอกใคร
อ่า
อ่า
มันเหมือนมันเป็นเรื่องที่ถ้าคนอื่นรู้ว่ามันจะเสียหายกว่านี้นะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะไม่กล้าบอก
บางคนก็คือกลัวไงเหมือน
ใช่
อืม
บางทีมันมีวิธีการขู่
ใช่มันขู่เราใช่
จะติดคุกจะมีตำรวจจับจะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ห้ามไปพูดกับใครพี่ต้องทำเองคนเดียวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเป็น
สารพัดจะอ้าง อ่า
อืม
แบบนั้นเพราะฉะนั้นคือการที่มีอีกตาหนึ่งมาช่วยคอยเตือนสติพูด
อืม
อืม
อย่างไงดีกว่าก็จะทำให้พวกนี้มันยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ตะกี้อาจจะพูดต่อไปเลยก็ได้มาตรการต่างๆที่เราออกไปเนี่ยก็ช่วยทำให้เรื่องของบัญชีม้ามัน
ค่ะ
จัดการได้ดีขึ้นจริงๆนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเราออกไปประมาณน่าจะประมาณวันที่1สิงหา67นะครับ
ครับ
อืม
ยอดการดำเนินการกับพวกบัญชีม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเราสามารถระงับได้ถึง5เท่าตัวนะครับมันเพิ่มขึ้นมันเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็มาตรการที่ออกไปเนี่ยก็จะช่วยให้คิดว่า
อืม
ประชาชนเนี่ย เรียกว่า มีโอกาสถูกหลอกได้น้อยลงแน่ๆนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่ภาครัฐ
อืม
4-5 หน่วยงานเนี่ยร่วมมือกันทำผลักดันออกมานะครับเพราะความเสียหายมันค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่กระจายเป็นวงกว้างต้องพูดว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะผอค่ะนี่ถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากบัญชีม้ายังมีภัยเรื่องอย่างอื่นหรือว่าแบบหลอกให้โอนอย่างที่ผอพูดมายังมีเรื่องไหนอีกบ้างไหมคะที่แบบเราต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้อะค่ะเพราะ
ครับ อ๋อครับ
พี่มิตรเขาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตลอด
มิจฉาชีพเนี่ยมันฉลาดมาก
ครับ
เวลา
ก็ถ้าจะพูดถึงก็จริงๆก็คือหลอกเป็นแบงค์ชาตินี่แหละมี
โอ
แล้วครับ
นะ
้
ไอ้ตอนช่วงหลังนี่คือทางแบงค์ชาติเองก็ออกแจ้งเตือนไปนะครับว่า
ค่ะ
แบงค์ชาติไม่มีการที่บอกว่าอายัดบัญชีคุณหรือบอกว่าให้คุณโอนเงินให้แบงค์ชาติแบงค์ชาติไม่มีการโทรไปหาคุณทั้งนั้นนะครับ
อืม
อ่า
อันนี้นอกแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกการไฟฟ้า
อืม
เป็น
ค่ะ
อืมอืม
สถานีตำรวจหรือกรมที่ดินโน่นนี่นั่นนะสรรพากร
ถูกต้องแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเล่นใหญ่
เป็นแบงค์ชาติ
ไปเล่นเป็นแบงค์ชาตินะครับเพราะฉะนั้น
เออเล่นเป็นแบงค์ชาติเลย
อันนี้ก็ต้องฝากเตือนทางพี่น้องนะครับทางภาคใต้นะครับไว้ให้ระมัดระวังคือจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่แบงค์ชาตินะผมว่าเดี๋ยวก็มันพอเรารู้ทันมันก็เปลี่ยนไปเป็น
ค่ะ ที่อื่น
ที่อื่นอีกมัน
อย่างอื่นอีก
เออ
ก็เปลี่ยนเรื่องราวไปนะครับเพราะฉะนั้นมันหลักๆอันนี้อาจจะพูดเลยไปถึง
เออ
การ ทิปหรือว่าไอ้พวกที่เตือนสติ
ค่ะ
อืม
ทางพี่น้องได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะสุดท้ายก่อนจะทิ้งท้ายจากกันนะคะอยากจะให้ผอเนี่ยได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนค่ะให้ได้รู้เท่าทันภัยการเงินค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ครับผมคิดว่าในส่วนสำคัญที่สุดที่เราเน้นย้ำคือการมีสติอันดับแรกก่อนนะคือเพราะถ้าเราตกกระจายหรือว่าถูกขู่อย่างที่ว่าตะกี้นะครับเรากลัวปุ๊บเราก็จะขาดสติพวกมิจฉาชีพมันจะทำให้เราขาดสติแบบลนลานนะ
อ่า ใช
อืม
ครับเพราะฉะนั้นสติคือสิ่งสำคัญที่สุดนะเพราะเงินอยู่กับเราถ้า
่
อืม
เราไม่กดเองไม่ทำอะไรเองเนี่ยมันไม่มีทางเอาเงินจากบัญชีเราไปได้แน่นอนเพราะฝั่งของสถาบันการเงินเนี่ยอย่างที่เราคุยกันตะกี้ว่ามาตรการโอ้ไม่ใช่โอนเงินกันได้ง่ายถ้าไม่ใช่ของ10 บาท20 บาทเนี่ยมัน
ใช
อ่าครับ
แพงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
่
สติคือสำคัญที่สุดแล้วก็ถัดมาตะกี้ที่เราพูดกันไปประมาณ 2-3 ครั้งนะครับก็อยากจะย้ำเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ บัตรประชาชนนะครับตัวข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่บนบัตรประชาชนนะครับเรื่องของ username
อืม
password ต่างๆหรือว่า PIN code ต่างๆที่เราใช้ในการทำธุรกรรมนะครับรวมถึงเวลาบางธุรกรรมเขาก็จะส่งมาเป็นไอ้ one time password OTP เนาะ
อ่าใช่
อันนี้ก็ส่งมาให้อันนี้ก็อย่าไปบอกใครเพราะบางที การทำธุรกรรมบางทีมิจฉาชีพก็จะหลอกว่า เดี๋ยวจะมี OTP เข้ามาแล้วพี่ช่วยบอก OTP ผมนะอันนั้นมันก็จะ
อ่
อ่า
สามารถเอาไปทำเองได้อะไร
า
ได้เลย
ได้นะครับไอ้ตัว OTP ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับที่ไม่ควรจะไปเปิดเผยให้ใครทราบนะครับแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยก็ยังมีความกังวลเยอะนิดนึงอย่างเช่นเอ๊ะผมจะไปขอออกใบกำกับภาษีเนี่ย
ค่ะ
บางทีตัวร้านค้าก็จะถามบัตรประชาชนเลขที่บัตรประชาชนเลขที่ผู้เสียภาษีอะไรเงี้ยอันนี้ผมคิดว่ายังมันค่อนข้างปลอดภัยนะไม่ได้เพราะ
มา
ธุรกรรมที่มันจะต้อง เข้มข้นกว่านั้นคือมันเอาบัตรไปเสียบเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
คือถ้าเขาไม่มีบัตรมันไม่ได้
อ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันอันนี้ยังเป็นประโยชน์ของเรื่องนั้นแล้วก็ส่วนที่เป็นเรื่องของแต่ก่อนที่จะฮิตหน่อยก็จะเป็นเรื่องของ
า
ไปกดลิงก์ใน SMS นะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
คือเราอย่าไปเที่ยวกดลิงก์ที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับหรือว่าคนที่เราไม่ได้รู้จักเนี่ยส่งมาให้เราเพราะตอนนี้ธนาคารไม่มีการส่งแน่นอน
ครับ
นะครับหรือหน่วยงานรัฐอาจจะไม่มีใครค่อยส่งแล้วเดี๋ยวนี้นะครับมันจะไปเชื่อนะครับเพราะกดลิงก์เนี่ยมันอาจจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรพวกนั้น
ใช่ มาติดตั้งอยู่ในเครื่องโทรศัพท์
อืม
ซึ่งทำให้มันควบคุมโทรศัพท์ได้อะไรได้นะครับไม่จำเป็นนะครับแล้วก็อย่างที่เราพูดกันว่าอย่าให้ใครไปยืมบัญชีของ
อ่า
อืม
เราไปใช้เป็นบัญชีม้ามีความผิดนะครับเพราะนั้น แล้วก็สุดท้ายคือว่าก็อาจจะมองในแง่ว่าคือของดีมันไม่มีอยู่จริงเนอะอันนี้
ใช่
อืม
คือของดีแล้วถูกอ่ะมันประเภทแบบว่าลงทุนแบบนี้แบบนี้แล้วได้ผลตอบแทนโอ้โห 20% อย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม
มันไม่ได้ง่ายแบบไม่มีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้มีสติแล้วก็ระมัดระวังตรงนี้ถ้าเกิด มีสงสัยว่าตัวเองอาจจะถูกหลอกแล้วนะครับรีบติดต่อ1441อันนี้คือ
อ่า
คำฝากของผมนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็หากต้องการความรู้เรื่องอื่นๆนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับเงินเงินทองทองรวมถึงปรึกษาเนี่ยทางแบงก์ชาติเองเรามีสายตรงนะครับ12
โอเค
13 ที่
อืม
อ่า
อยากจะฝากเบอร์นี้ให้กับประชาชนได้โทรเข้ามาติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเรียนสถาบันการเงินก็ดีแจ้งว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหนี้ที่เป็นสถาบันการเงินอะไรพูด
อืม ค่ะ
โอเค
ปรึกษาได้นะครับครับผ
อ่า
12
ม
ค่ะ
13นะ
นะ 12
12 13 กับ 1441
เออ
13
ก็สามารถโทรไป
เออ
1441 ครับผม
ได้เลยนะคะวันนี้เนี่ยได้รู้แน่นอนเลยว่าการป้องกันภัยการเงินกับมาตรการจัดการบัญชีม้าแล้วก็อีกหลากหลายรูปแบบเป็นแบบไหน
เป็นอย่างไรบ้าง
ถูกต้องค่ะวันนี้ต้องขอบคุณผอมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับคุณปาคุณนุ้ยครับ
แต่ว่าก่อนเอิญค่ะคุณผู้ชมคะเวลาของเราแม็กซ์แล้วนะคะวันนี้น้องสาวนุ้ยพี่บ้าปามแล้วก็ผู้รวมแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ